ไม่ทอดทิ้งกันในวันที่ยากลำบาก เผยนาทีซึ้ง อนันต์ได้รับของ แห่ส่งของไปรษณีย์ลุยขึ้นดอยกว่า 100 กิโลกรัม เปิดนาทีซึ้ง อนันต์ ไมค์ทองคำ ตื้นตันหลังได้รับของในพื้นที่ห่างไกล เป็นคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่ามีทั้งความสามารถและความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เลยทีเดียว สำหรับนัน อนันต์ หรือที่รู้จักกันในชื่อว่านัน ไมค์ทองคำนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มหล่อคนนี้ นอกจากจะมีเสียงที่ไพเราะแล้ว เขายังมีความคิดที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆ หลังจากที่แชมป์รายการไมค์ทองคำ 6 นัน อนันต์ อาศัยภัยพนา ได้เดินทางกลับบ้านช่วงสถานการณ์ของประเทศ แฟนๆ ก็มีโอกาสได้เห็นคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์หลากหลายรูปแบบของเขา รวมไปถึงสวนอะโวคาโดที่เขาเริ่มปลูกก่อนหน้านี้ พอปล่อยคลิปวิดีโอออกไปก็มีแฟนๆ จำนวนมาก ที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมพร้อมให้กำลังใจในโปรเจกต์ใหม่ของนัน ซึ่งส่วนใหญ่แฟนๆ ก็ได้ให้คำแนะนำเรื่องการใส่ปุ๋ยพืชกับเขาด้วย นอกจากกิจการขายพริกกะเหรี่ยง และทำสวนอะโวคาโดแล้ว ล่าสุดนั้นก็ปล่อยเพลงคำตอบของชีวิต ซึ่งคราวนี้เขาได้ร่วมงานกับครูเพลงระดับแถวหน้า วสุห้าวหาญ ที่มาเขียนเนื้อร้องจนผลงานเสร็จสมบูรณ์ ล่าสุดแม้สถานการณ์จะลำบากทำให้งานช่วงนี้ลดลง แต่พูดเลยในวันที่ลำบากก็ไม่ทิ้งกัน แม่ๆต่างส่งของใช้ อุปกรณ์ต่างๆของกิน และชุดเครื่องนอนมาให้น้องนัน